สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระนอนนะครับ วัดพระนอน ที่พะเยานะครับ ก็มาเก็บงานที่ค้าง อยู่ ตั้งแต่พายุเข้านะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมวิว นะครับเปลี่ยน location บ้างนะครับเมฆสวยๆ นะครับ วัดพระนอนนะครับพระนอนอยู่นู้นละนะครับ ชื่อวัดพระเจ้าตน อะไรสักอย่าง จำไม่ได้นะครับ เพื่อนๆผ่านไปเชียงรายก็จะผ่านนะครับตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง นะครับ ชมทุ่งนาบ้าง ครับกับ เหตุการณ์ สร้างทางรถไฟนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน location นะครับเพื่อ เพื่อความสุขทางสายตานะครับ นะครับให้ชม วิวรอบๆแล้วก็บรรยากาศ นะครับ วันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเหล็กเสียง อะไรเยอะแยะสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นวันอาทิตย์ก็สบายๆนะครับ พาเพื่อนๆมาชมวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับ ครับว่าพยายามเก็บภาพนะครับมุมหลายๆมุมหลายๆ ทิวทัศน์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เจ้าของช่องพยายาม นำเสนอ สิ่งที่ สิ่งที่ดีนะครับ พอจะมีประโยชน์บ้างนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ชมคลิป ให้มีความสุข นะครับเพื่อนๆนะครับวิวสวยๆบ้างนะครับ การทำงาน ทั่วไปเนี่ยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับชมทุ่งนากันบ้าง หลังจากขึ้นดอย กันมาหลายวันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสะพานรถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับเพื่อน เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ตั้งแต่หน้ามอพะเยามาจนถึง แยกแม่ตำเลยทีเดียวนะครับแถวแถวจำปาหวายนะครับแล้วก็หลายหลายกิโลอยู่นะครับ นะครับชมวิวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเพื่อความสบายตานะครับ ขึ้นเขากันมาเยอะแล้วนะครับเราก็มา ชมทุ่งชมดอยกันบ้าง ชมทุ่งนากันบ้างนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ให้การสนับสนุนสวัสดีครับ